สบายดีพี่น้องขณะนี้เวลาสิบสองโมงยังยังประมาณสี่หานาทีเ่ยยังเก้านาทีนี่ทราบว่าน้อยพคกข้าเฮากระสีเลือกพี่น้องนี่หฮากระสีเลือกนี่องแปลงขุดตะคองห้องน้ำถนนหนทางนี่นี่พี่น้องกำลังสีเลือกเด้อพี่น้องเด้อพวกห้านี่อยากได้อีลีพวกห้าสู่อีลีพี่น้องเฮาเฮ็ดม่านี่กับว่าร้ายเติบเลยร้ายเติบวยอาจารย์อือจิตใจห้าอย่างไรหน้าเศร้าคนลาว ออกเงินกันเองเพื่อสร้างถนนและเปิดรับบริจาคหนึ่งในนั้นพี่น้องคนไทยก็มีการโอนไปช่วยแต่รัฐบาลลาวไม่มีอย่างอายนะครับสบายดีสวัสดีครับทักทาย FC ทุกท่านที่เข่ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนในเวลา สองถุมทั้งเมืองไทยกับประมาณเก่ามงขึงยามเสาวันเสาถ้าท่าพี่น้นงนองฟังไทยฟังเล่าร่วมทั้งเอฟซีพี่น้องไทยเล่าติดติดตามอยู่ตวโลก,ก็เนื่องจับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดจะได้บอพัดคลิปใหม่ๆนะครับสําหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเป็นปัญหาเดิม49ปีที่ผ่านมารัฐบาลสปอปอลาวหรือว่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ประเด็นก็คือว่าประชาชนในสปปลาวเนี่เก็บเงินกันเองสร้างถนนเข้าหมู่บ้านเพราะเขาเกิดมาในี่ปีหลังการปฏิวัติมาเนี่ยเขายังไม่เคยมีถนนดีๆเข้าในหมู่บ้านตัวเองเขาก็เลยออกมาช่วยกันนะครับผมช่วยแรงชาวบ้านนะครับถือจอบถือเสียมนะครับช่วยกันเต็มที่ แต่สิ่งที่เขาขาดนะครับก็คือปูนปูนหินทรายเขาจะทำเองทุกอย่างเขาขาดแค่ปัจจัยนะครับอ่าแต่สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยทุกคนถ้าเราไปดูคลิปดีๆเนี่ยคือด้วยใจเขาจริงๆนะแต่เขาไม่กล้าแตะต้องเขาไม่กล้าขอรัฐบาลลาวเขากลัวโดนจับรัฐบาลลาวนี่ก็จ้องนะครับแต่ไม่มีปัญญาที่จะเข้ามาช่วยเหลือเขา ก่อนอื่นผมอยากให้พี่น้องไปดูคลิปดีๆนะครับแล้วก็เรามาพูดกันต่อนะครับสแสดงความคิดเห็นเข้ามาแลวฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านสบายดีพี่น้องขณานาี้เวลา12โมงยังยังประมาณ4านาทีเนะี่ยยังจักนาทีนี่ทราบว่าน้อยพอคํคเฮ้ากระสีเลือกพี่น้องนี่เฮากระสีเลือกนี่ซ้อมแปง้งคุดตะ้องห้องน้ำถนนหนทางนี่นี่พี่น้องกําลังสีเลือกเด้อพี่น้องเด้อพวกเฮานี่อยากได้อีลีพวกเฮ้าสู่อีลีพี่น้อง เขาเห็ดมาหน่ก็ว่าร้ายเติมเลยร้ายเติมวาจยจันอืมจิตใจเ้าอย่างไรลีเด้อแต่พอเหาขาดคือเงินเด้อผูดปัจจัยหลักคือเงินเด้อเพราะว่าเ้าอยากซื้อขี้หินแม่บอยนี่เ้าอยากซื้อขี้หินเพื่อแห้งของห้าวดี๋ยวเลือเพื่อจิตใจเ้าพร้อมพร้อมาจิตใจพร้อมเบอาพร่อมาลูกนั่นนี่เท่าแก่หน่อยยังยิ่งใส่ว่าพร้อมเบ้อสิไปหาจุดนังนอีกเอือ นี่พี like, like right. so ่น้องพวกเขาอยากได้อ like. ีลีพวกเข้าอยากได้อีลีพ you know, like no. yeah, ี่น้องแล้วเฮาสิมาถามพ่อแม่พี่น้องนี่ว่าเขาอยากได้อีลีบ่อย่าพาไปมายืนใกล้ๆกันหน่อยม่นยากเห็นเสียงไปมาอยากได้อีลีบ่อยากได้อยากขอความช่วยเหลือนเนาะ น้ำเพรผู้ให้ความหวังแบ่งปันนำใจเพรผู้ให้ความหวังแบ่งปันนำใจขอให้ช่วยเหลือเกืือกูลพวกผู้ขาเด้อหนุ่มเมื่อในหละขอนำเพื่อนลูกให้ช่วยเหลือเกืือกูลพวกผู้ขาเด้อผู้ขามีแต่จิตใจมีเหือแห้งและจิตใจ เล่นลอยวะนี่จิตใจสูเป็นประตูสูสูเกินลอยเกินลอยข้าบผมมีแต่เงินเนาะเออข้าขาดเงินพอพ่อข้าวอยากได้ขี่หินเด้อพ่อข้าจะได้ขี่หินเนาะเอาสำนักเนาะพี่น้องเนาะเด้อเบางตีนี่พี่น้องพ่อข้าเฮ็ดแท้ทำจริงเด้อเขาเฮ็ดมาตลอดเขาเฮ็ดมาตลอดพ่อข้านี่สูมาตลอดพอว่าเป็นยังจังสูพอว่าข้ามีทรัพย์สินเงินทองเนาะ เอาวันนีสับชินเงินทองแล้วแล้วแล้ว,ลวขอโมกขอบใจหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่มีควบสามารสามัคคีเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันเอาขอขอโมกขอบใจเด้อทั้งหลายเอ <iemand S 2> าเนาะ<ป>สำนักนาะพี่น้อง,นองอเนาะท่านันเด้อท่านันเด้อขอโมกขอบใจหลายหเด้อที่เอ,อ,เอเื้อเพื่อเพื่อเพื่ช่วยเหลือกเกื้อกูลนี่แหละครับพี่น้องนี่แหละคือทางเข้าถนน สำหรับคนลาวในหลายอำเภอยังไม่มีถนนเข้าหมู่บ้านตัวเองเลยนะฮะแล้วก็นี่คือเพจเขานะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับทุกคนชื่อเพจเขาเป็นภาษาลาวแล้วก็ตามที่ผมไปส่องดูนะครับเขาก็มีจิตใจทําจริงๆจังๆนะครับมีแต่ชาวบ้านออกมาช่วยกันแล้วแต่ใส่แล้วแต่พี่น้องประชาชนคนลาวในต่างประเทศ ก็จะมีส่วนมากก็จะมีพี่น้องคนลาวในต่างประเทศนี่โอนเงินไปช่วยช่วยปูนช่วยหินช่วยทรายเหล็กนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็ได้ไปดูอีกนะฮะมันมีการโอนเงินเข้าไปก็คือมีน้ําใจจากพี่น้องคนไทยจํานวนหนึ่งก็ช่วยเห็นใจเห็นถนนหนทางแล้วมันย้อนไปเมื่อสมัยไทยประมาณสักสี่หปีก่อน อ่นี่ก็คือเป็นเลขโอนเงินพี่น้องในประเทศไทยผู้ที่มีน้ำใจก็ช่วยกันนะฮะแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาหรือผมอยากให้รัฐบาลลาวมองอีกมุมหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเขาต่อก่อ,กอตั้งเพจขึ้นมาหรือสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเพื่อเขาพยายามที่จะสื่อถึงคนลาวในประเทศลาวคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ต่อให้รัฐบาลไม่มีตาหรือมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าไปมองว่าเขาเป็นกลุ่มสร้างเพจขึ้นมาเพื่อต่อต้านรัฐบาลหรือนําเสนอถนนหนทางที่ไม่ดีไม่เจริญเอาไปโพสต์ลงโซเชียลอย่าไปใส่ข้อหานะว่าเขาขายชาติขายสิ่งที่ไม่ดีในประเทศตัวเองให้ประเทศอื่นเห็นให้ประเทศไทยเห็นนะครับรัฐบาลเราไม่ช่วยไม่เป็นไรนะครับอย่าไปเหมารวมนะฮะ ดูชาวบ้านนะครับทั้งคนแก่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับออกมาช่วยกันหมดเลย,ยคิดดูนะฮะมันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะครับในสปปลาวนี่พี่น้องคนไทยเห็นตลอดพี่น้องคนไทยจํานวนไม่น้อยนะครับไปเที่ยวสปปลาว90%ปอรพูดเหมือนกันเลยว่าไม่สะดวกเรื่องการเดินทางเรื่องถนนมาเป็นอันดับหนึ่งในสปปลาวอันดับ2่านะครับอ่าเรื่องที่พัก โฮมสเตย์ stay, อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่ายังไม่มีไฟฟ้าก็มีนะครับอันนี้คือในสปปลาวนะ,ะทุกคนไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วโลดูถูกนะแต่ผมก็ต้องขอบคุณนะฮะผมต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยนะครับขอบคุณแทนเจ้าของเพจนะฮะที่ผมเห็นพี่น้องคนไทยโอนเงินไปช่วยเหลือผมก็ซึ้งเหมือนกันนะนะครับแล้วก็พี่น้องคนลาวในต่างประเทศที่ยังเป็นห่วงชีวิตการเป็นอยู่คนที่มีสาย เลือดลาวเหมือนกันแต่เราก็ทําอะไรไม่ได้มากครับเราก็ช่วยได้แค่น้ําใจเล็กๆแนๆน้อยสิ่งที่เราช่วยเขาได้เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกอะไรจากรัฐบาลเรียกร้องอะไรจากรัฐบาลเขาเรียกไม่ได้ทุกคนสิ่งที่เขาโพสต์ลงทุกวันนี้เราก็ยังแอบเป็นห่วงเขาเหมือนกันนะครับว่าถ้ามันเป็นกระแสใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดนเรียกหรือเปล่านะครับ ว่าสิ่งที่นําเสนอทุกวันนี้มันเป็นการขายหน้าประเทศตัวเองเดี๋ยวเขาจะมองว่าประเทศตัวเองไม่เจริญไม่พัฒนามันก็ทําให้รัฐบาลลาวเสียหน้าอีกนะครับอันนี้นี่คือปัญหาส่วน FC นะครับฝากถึง FC พี่น้องในอเมริกาหรือ FC ท่านไหนที่อ่าอ่าช่วยเหลือนะครับก็คอมเมนต์กันกันได้นะครับอยู่ในเพจเขานะครับว่าได้รับข่าวนี้มาจากอ่า ช่องเทพโยนะครับวิถีคนสองฝั่งโคงเพราะว่าเจ้าของเพจเขาเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับเขาไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่เขาต้องการคือถนนเข้าหมู่บ้านเขาก็อยากจะสื่อถึงพี่น้องคนลาวในอเมริกาในแคนาดาในออสเตรเลียผู้ที่มีน้ําใจหรือพี่น้องคนไทยก็ส่วนหนึ่งนะครับสิ่งที่ช่วยเหลือไปที่ผ่านมาพี่น้องคนไทยที่ใจดีจํานวนมากก็ขอบคุณนะครับก็อัปเดตได้นะครับในเพจเขาเขาทําจริงนะฮะ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณลหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับสบายดีสวัสดีครับ